สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ได้ตามไปกระทบคนเดียวผู้ชายที่อาจจะสงสัยอยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอคิดยังไง หากวัน ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยเซ็ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 โอ้โห นะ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  ถ้าฉันมาคนนี้ฉันจะเข้าไปเอง ไม่รู้จะเป็นเรื่องร้อง ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกเธอให้ชัดอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากเลย ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันนี้ ใครร้องเพลงนี้ได้ก็ช่วยรีบร้องด้วยแล้วกันนะครับ อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากวัน ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อนนะ ชอบกั จีบไม่ชอบก็จีบไม่เซ่ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอมเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่เซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 โอ้โอ้นะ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  Oh yeah.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะขอเชิญน้องโน้ตด้วย
อ่า สวัสดีครั
สวัสดีน้องริทด้วยนะคะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวขอเชิญน้องนกด้วยนี
และน้องโน้ตด้วยนะคะขึ้นมาพูดคุยกันห่น่อย โอ้โห
น้องโน้ตป่วยเป็นอะไรเอ่ย
ไม่สบาย ไม่มีเสียงแล้ว
ไม่มีเสียงแล้วอ๋อให้ให้
โอ๊ย
สัมภาษณ์นี้ครับ
ให้น้องโน้ตได้พูดได้หน่อย
เออนี่
ยืนยิ้มสวยๆอย่าง
เออ
งั้นลิศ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 พูดแทนนก
เดียว
พูดพูดแทน
หมดเลยนะโอเค
ไม่มีมั้งครับ
ก่อน
พูดด้วยกันพูดด้วยกัน ยังพูดได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เออ
ไม่มีเสียง
อ๋อไม่มีเสียงแล้ว
เอางี้ไม่เป็นไรโนตเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเป็นภาษา
เป็น
น้องมด
ใบ้
ภาษา
น้องมดใช้ภาษาใบมาเดี๋ยวพี่สื่อสารเป็นภาษาพูดให้
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกม
นะฮะ
ต้องต้องขอบอกวันนี้โนตก็มีสปิริตมากเนาะเออ
กัน ใช่
ครับ
วันนี้ก็มาร้องเพลงมอบความสุขให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ
ปรบมือปรบมือปรบมือดังๆหน่อยดีกว่านะฮะกับน้องโน้ตของเรานะฮะนี
น้องก็ไม่สบายด้วยนะคะขอเสียงเป็นกำลังใจให้โนตด้วยนะค
่
ป่วยกายไม่เป็นไรแต่ป่วยใจพี่รักษาได้จริงๆ
ะ อ่า โอ้ ย
โอ้โห
เนาะ
นี่
อ่ะเราเรามีทิชชู่ไหมเนี่ย
นะคารมของศิลปิน นะครับ
อายจังเลยอ่ะ
พี่พูดพี่พูดซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่นิดนึงเออ
อายจังเลย ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ เพราะว่าช่วงนี้จริงๆแล้วแหมหลายหลายคนเนี่ยอากาศใช่ไหมเออก็ไม่สบายบ่อยอืม
ค่ะโอ้หนูยังเป็นเลยหนูอ่ะ
อืมโอ้
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ตอนปกติแล้วจะเรียกแทนตัวเองว่าหนูกับพี่ๆตลอดแล้วพอหันไปเห็นริทกับนทอุ้ยตายแทนตัวเองว่าหนูแล้วรู้สึกกระดากกระดากยังไงก็ไม่รู้
ครับ เรียก
ไม่เป็นไรครับ
อืม ยัง
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ
นะฮะ
นี่เขาไปเที่ยวกันมาอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ก็นายจะเทนเซอร์ไพรส์ทริปปีที่แล้วไง
ไม่ธรรมดา
ไป
เออ
นะครับฝรั่งเศสนะ
ไป เออไป
อ่
ครับ
ถึงเมืองคาน
ครับ
าบงจูบงจู
ไปเมืองคานมาดิฉันยังอยู่บนคานอยู่เลย ยังไม่ลงจากคานมามานะปัจจุบันนี้เลยนะคะ
เอ้ยทำไมทำไมคุณไม่ลงมา
เมื่อกี้กระซิบถามว่าปีนี้จะไปไหนอีกอยากไปมากเรียกว่าเป็นประสบการณ์พิเศษสำหรับยินมากเลยดีใจมากที่ได้ไป
อ่า ใช่
เออ
ค่ะอืม
นะครับคือถ้าเกิดนายจะเห็นไม่พาไปนี่ก็คงไม่ได้ไปแล้ว
อ่ะงั้นให้ออนให้ออน
ให้ออนให้ออนนิด
เออ
เออปีนี้เรามีอีกให้ออน
นึงให้ออนนิดนึง
ปีนี้มีอีกใช่ไหมครับคือ
เออ
ลิศก็เป็นคนประจบเลียแข้งเลียขาไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าเกิดมีไปไหนเนี่ยเออที่นั่งว่างก็เอาลิ้นติดสอยห้อยตามไปด้วยก็ได้
อันนี้อันนี้ไม่ได้ประจบเลยใช่ไหม
ไม่ได้ประจบครับไม่ประจบครับ
ไม่ประจบเลย
เออ
ครับ
อืม
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว อวยพรให้เราหน่อยสิหกสิบปีโทรทัศน์ไทย
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องนทสื่อสารบอกมาว่านะครับก็ หกสิบ ปีโทรทัศน์ไทยนะครับ ก็ขอให้นะครับรายการทุกรายการนะครับ พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ทุกหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดเป็นพี่ๆก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนขึ้นกันทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเป็นรายการก็ขอให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดกันทุกรายการเลยนะครับ
อ่า
สาธุ
อ่
อ่
นะครับอวยพรที่ดี
า
า
มาก
พูดดีพูดดี
สุดท้ายฝากผลงานหน่อยละกันมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามอัปเดตกัน
อ่า
ๆอ่า
ครับช่วง
ผลงานของพี่น้องนัทน้องนัท นะครับของลินนะครับก็มีซิงเกิลพิเศษนะครับชื่อเพลงว่ารักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับก็ขอ
อืม
ค่ะ
ฝากเพลงนี้นะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับช่วยกันช่วยกันโปรโมทด้วยละกันนะครับพูดกันตรงๆเลย <laughs> ช่วยกันโปรโมทนะครับ
ถูกเปิดกันเยอะๆ
นะครับเปิดกันเยอะๆเขียนข่าวกันเยอะๆนะครับก็ก็นะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเป็นเพลงพิเศษนะครับที่อ่าลิศปล่อยออกมาก่อนที่จะกลับไปเรียน
วิทยุก็เปิดเยอะๆเออเอ็ม อ๋
อื
นะครับ
ม
อ
ก็ก็ก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันแปดกุมภาพันธ์นี้ครับจะปล่อยทั่วประเทศแล้วนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนน้องโน้ตของลิศครับน้องโน้ตก็มีซิงเกิลใหม่เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับพูดเองหรือพี่พูด <laughs> ให้ลิศพูดดีกว่าน้องโน้ตนะ
ให้พี่เรพูดค่ะ
เออช่วยช่วยน้อง
ครับเพลงของน้องโน้ตชื่อเพลงว่าเก็บไว้ทำกับแฟนนะครับปล่อยวันที่
อ่า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามกราคมจะปล่อยแล้วนะครับก็ก็ฝาก
ยี่สิบห้ามกราคมนี้ใกล้แล้วอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้า
ใช่ก็ฝากเพลงของน้องโน้ตแล้วก็เพลงของลิศด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่
นะครับ
อ่
เอาล่ะ
า
างั้นก็ปล่อยน้องไปพักผ่อนก่อนเนาะน้องเหนื่อยละ
ค่ะ อ๋อเนาะเนาะ อ๋อ
น้องลิศป่วยน้องลิศป่วย
นะ โอเค
โอเคโอเค
นะ
ขอบคุณทั้งสองน้องเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครั
มากครับขอบคุณครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ
บหายไวๆนะหายไวๆนะจ๊ะน้องโน้ตสุขภาพแข็งแรงนะ
หายไวๆลูกเออ
ครับ
ครับเออ
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวพาขึ้นมาผมยังอุตส่าห์ขึ้นมา
โอ้วันนี้ น้องพี่ริดนะขึ้นมาเพราะ
นะอย่าอย่าคิดว่า